สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะมาติดตามภารกิจกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยคุ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลร่วมกับส่วนราชการองค์กรภาครัฐเอกชนและประชาชนในพื้นที่ร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดจนเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ณพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยและนี่คือภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจบข่าวสุริยาสุวรรณชื่นอ่าน